นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะสำหรับเวลาอุ๋ยย่างเนี่ยอุ๋ยชอบแบบแห้งๆค่ะ ใครไม่ชอบแบบแห้งใช้เวลาในการย่างประมาณสัก 20 นาทีก็ได้นะ แต่อุ๋ยชอบแบบแห้งๆอุ๋ยก็จะใช้เวลาในการย่างแบบ 30 นาทีไปเลยค่ะ ให้มันแห้งๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนนะ นี่เลย จบครบเรื่องงานครัวทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะเราจะพากันไปทำห่อหมกย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ส่วนประกอบที่อุ๋ยใช้วันนี้ค่ะ ก็จะเป็นปลายี่สกเนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหลายๆ คนบอกว่าใช้ปลายี่สกแล้วเวลาทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทอดมันหรือทำห่อหมกแล้วเนื้อเขาจะร่วนๆนะ ไม่ดิไม่เหนียวไม่เด้งนะ วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับมาฝากด้วยนะ เราจะใช้ปลายี่สกทำยังไงให้เนื้อปลาเหนียวเด้งนี่เลยค่ะ500 กรัมนะส่วนที่อุ๋ยใช้ไข่ไก่ค่ะ1ฟองค่ะ ไข่ไก่ใช้เบอร์2นะพริกแกงค่ะ100 กรัมส่วนของพริกแกงค่ะ ที่หลายๆ คนซื้อจากตลาดแล้วบอกว่าเวลาทำออกมาแล้วทำไมถึงไม่หอมไม่เข้มข้นค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับในการเพิ่มความอร่อยให้กับพริกแกงที่เราซื้อตามตลาดนะ นี่เลยค่ะ กะทิค่ะ จะใช้เป็นกะทิสดกะทิกล่องแบบอุ๋ยได้เลยนะคะ ใบโหระพาค่ะ ส่วนใบของโหระพานี่เลยค่ะ ให้เด็ดเนาะล้างทำความสะอาดพักเอาไว้ค่ะ นี่เลยค่ะ เคล็ดลับการเพิ่มความอร่อยนะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนใช้รากผักชี3ต้นค่ะ หั่นฝอยเลยนะ แล้วตำค่ะ จะได้ตำง่ายนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราซื้อมาน่ะ ที่ว่าไม่อร่อยเพราะว่าเขาใส่ไม่ถึงเครื่องค่ะ แต่ถ้าเกิดร้านไหนที่อร่อยก็จะอร่อยอยู่แล้วเนาะส่วนสำหรับร้านที่เราไม่เคยซื้อหรือซื้อมาแล้วทำยังไงก็ไม่อร่อยเอาเคล็ดลับอื่นไปใช้ดูค่ะ เพิ่มรากผักชีสัก3ต้นเนาะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ให้นำใบมะกรูด4ใบนะ มาหั่นฝอยๆค่ะ เวลาตำจะตำง่ายนะ ส่วนของใบมะกรูดเนี่ยใครมีลูกมะกรูดใช้ผิวมะกรูดได้เลยค่ะ ใครไม่มีใช้ใบมะกรูดแบบอุ๋ยได้เลยนะตำเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมไทยค่ะ1หัวนะใส่ไปเลย แล้วก็ตำเลยค่ะ ก็หอมแดง4หัวค่ะ แล้วก็ตำเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราตำเนาะส่วนผสมทุกอย่างละเอียดแล้วนะ ให้เราใส่พริกแกงของเราค่ะ ลงไปตำให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราตำเครื่องจนเขาเข้ากันดีแล้วนะ ให้เราใส่ปลาค่ะ ลงไปตำเลยค่ะ ให้เราตำค่ะ เพื่อให้พริกแกงนะ แล้วเนื้อปลาเข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ไปให้หมดเลยเนาะ การตำนะ จะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อปลาของเราเหนียวค่ะ หลายคนถามว่าแล้วเราจะตำไปถึงเมื่อไหร่ สังเกตเลยค่ะ ถ้าทำเองนะจะรู้สึกได้เลยค่ะ เราเริ่มตำไม่ไปแล้วนะ เริ่มที่จะแบบหนืดมากแล้วนะ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะ เนี่ยค่ะเขาหนืดขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นไหม ตอนครั้งแรกที่เราตำใหม่ๆเนี่ยคือเขาตำง่ายมากเลย แต่พอเนี่ยค่ะ มันได้ที่แล้วนะ ยิ่งหนืดยิ่งดีค่ะ แสดงว่า ปลาของเรานะ ได้ที่รับรองเลยค่ะว่าเหนียวเด้งแน่นอน ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นพวกปลากายค่ะ หรือปลาอินทรีอ่ะเขาจะให้ความเหนียวอยู่แล้วนะ อาจจะไม่ต้องทำเยอะเท่ากับปลายี่สกตัวนี้นะ แต่ราคาของปลายี่สกก็เนาะแน่นอนค่ะ ถูกกว่ากันเกินครึ่งอีกด้วยเนาะ ให้เราหาหม้อเนาะแล้วก็ตักเนื้อปลาที่เราโขลกค่ะ ลงมาเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ1ใบนะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนเป็นพูนเลยนะใส่ไปเลย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ทุกอย่างเขาละลายก่อนนะ ถ้าเกิดเราใช้ กระมังใหญ่กว่านี้น่าจะคนง่ายกว่าเนาะ เวลาเราคนนะ ให้เราคนไปทางเดียวกันค่ะ อย่าหมุนไปแบบนี้นะ หมุนไปบางอย่างเงี้ย มันจะทำให้เนื้อปลาของเราเนาะ ให้เราอะยีค่ะ แล้วหมุนไปทางเดียวกันแบบนี้นะ อย่ากลับไปกลับมาค่ะ ถ้าหมุนซ้ายแล้วก็หมุนซ้ายต่อ ถ้าหมุนขวาแล้วก็หมุนขวาต่อเลยค่ะ ไม่หมุนไปทางขวาทีทางซ้ายทีนะ เวลาเรากวนเนื้อปลาค่ะ หลังจากที่เรากวนจนเข้ากันแล้วนะ เราก็มาแหวกหน่อยนึงนะ แล้วมาเติมส่วนของกะทิค่ะ หนูจะใช้วิธีการค่อยๆใส่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกวนยากค่ะ อย่าลืมนะ ให้กวนไปทางเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ค่อยๆใส่นะ อุ๋ยจะใส่กะทิจนหมดเลยนะ แต่อุ๋ยจะใช้วิธีการค่อยๆใส่ค่ะ เราก็ค่อยๆใส่กะทิจนหมดเลยค่ะ แล้วค่อยๆกวนนะ อุ๋ยจะใช้วิธีการกวนไปทางเดียวกันค่ะ เขาจะได้เหนียวเร็วนะ บอกเลยค่ะเมื่อก่อนนี้ตอนที่หม่าม้าทำขายนะ บอกเลยค่ะว่าเป็นหนึ่งหน้าที่ที่น่าเบื่อมากเลยค่ะ นั่งกวนทีค่อนข้างที่ใช้เวลานานมากเลย เพราะว่าจำนวนมันจะเยอะกว่านี้นะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาห่อกันนะ ให้เราตัดเนาะความกว้างของใบตองค่ะ โดยเฉลี่ยนะ ประมาณ1คืบกันหน่อยๆนึงนะ เวลาห่อนะ อุ๋ยแนะนำค่ะ ให้เราเอาฝั่งแข็งกับฝั่งอ่อนนะ ประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ส่วนของใบโหระพาค่ะ ลงไปเลย ลองก้นสักนิดหน่อยค่ะ จะได้มีความหอมนะ แล้วเราก็ตักหอมลงไป ประมาณสัก2ช้อน เนาะประมาณนี้ กะดูตามความเหมาะสมเลยค่ะ แล้วเราก็ห่อไปเลยนะ
ไปสิ โม่ เรียวเลย
อุ๋ยก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันเนาะมันค่อนข้างที่จะหาสะดวกค่ะ ใครมีเก็บไม้กัดใช้ไม้กัดเลยนะ ไม่มีก็ใช้แบบอุ๋ยนี่แหละ อุ๋ยก็จะใช้วิธีการแต่งขอบออกหน่อยนึงเนาะ เสร็จแล้วเนาะอุ๋ยก็จะใช้หม้ออบลมร้อนในการย่างค่ะ ใครมีเตาถ่านใช้เตาถ่านย่างได้เลยนะ ใครมีหม้อเนาะอบลมร้อนค่ะ ใช้หม้ออบลมร้อนได้เลยค่ะ แล้วเราก็อบได้เลย อุ๋ยจะใช้ไฟที่ 400 นะ หลังจากที่ผ่านมาเนาะ 15 นาที อุ๋ยก็จะมาพลิกข้างค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ อุ๋ยจะใช้เวลาทั้งหมดในการอบค่ะ 20 นาทีนะ วิธีการสังเกตง่ายๆค่ะว่าสุกไม่สุกนะ ให้เพื่อนใช้มือกดดูค่ะ เขาจะเด้งขึ้นนะ นี่ค่ะ จับดูเลยค่ะ ถ้าเขายังเหลวอยู่แสดงว่ายังไม่สุกนะ นี่ค่ะ เขาจะแน่นๆ เนื้อแน่นๆเลยนะ แบบนี้ค่ะ สุกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะสำหรับเวลาอุ๋ยย่างเนี่ยอุ๋ยชอบแบบแห้งๆค่ะ ใครไม่ชอบแบบแห้งใช้เวลาในการย่างประมาณสัก 20 นาทีก็ได้นะ แต่อุ๋ยชอบแบบแห้งๆอุ๋ยก็จะใช้เวลาในการย่างแบบ 30 นาทีไปเลยค่ะ ให้มันแห้งๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนนะ นี่เลย อุ๋ยชอบกินแบบแห้งๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ